อุชิกาตากิ ชุปปัตสึ น้ำตกอุชิกาตากิ อยู่ในเมืองคิโซะ ของจังหวัดนากาโนะ
วันนี้พาทุกคนมาเดิน hiking เบาๆนะ ที่นี่สวยมากนะครับ
น้ำตกอุชิกาตากิอยู่ในหุบเขาคากิโซเระในจังหวัดนากาโนะใช้เวลาเดินเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงน้ำตกแล้ว บอกเลยว่าธรรมชาติระหว่างทางโคตรจะสวยมากๆเลย เส้นทางที่เราเดินไปน้ำตกมีป้ายบอกตลอดทั้งเส้นทาง เดินไม่ยากเลย ธรรมชาติสีเขียว บวกกับน้ำที่โคตรจะใส บางจุดเป็นมรกตเลย นั่งชิวๆชมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลย เย็นสบายแทบจะหลับไปเลยด้วยซ้ำ การเดินทางมาน้ำตกอุชิกาทากิ เนื่องจากอยู่ในหุบเขารถโดยสารแทบจะไม่มีเลย แนะนำให้เช่ารถขับมาจะเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด แต่ถ้าใครนั่งรถไฟมาจากจังหวัดนากาโนะมาลงที่เมืองชิโรจิริ และจากเมืองชิโรจิริต่อมาลงที่สถานีจูนิกาเนะ และหลังจากนั้นเราอาจจะต้องเดินถึง หนึ่ง ชั่วโมงระยะทางประมาณ สี่ กิโลถึงจะถึงที่นี่นั่นเอง ไปลองดูครับ ริวกาตากิ